วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับผม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมจากทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมหรือบริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจำกัดมหามหาอย่าง มหามวล <laughs> ไม่ใช่มหาชนนะครับ มหามวลวันนี้เราพามาดูบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศ มองบ้านหลังใหม่ของอาบริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสำนักงานสำนักงานวงดนตรีสำนักงานค่ายเพลงครับพี่น้องมือนี้พามาชมบรรยากาศ เนี่ยผมหนาใส่งานแทนแทนโอ้โห บ้านหลังใหม่ของลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับ เป็นจุดศูนย์กลางออฟฟิศนะครับผมห้องซ้อมเต้นนะครับพี่น้องห้องซ้อมเต้นเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับห้องซ้อมดนตรีห้องซ้อมห้อง art ห้องถ่ายทำต่างๆก็จะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ผมซึ่งกะรังสรรค์เร็วๆนี้คงจะได้เห็นภาพเห็นบรรยากาศการ เข้ามาอยู่อาศัยครับพี่น้อง ซึ่งตรงนี้ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่า ใส่เวลาอีกบ่โดนแล้วก็จะได้เป็นภาพเป็นหมองเป็นบอนนะครับผมซึ่ง ผมก็ อย่างที่บอกว่าโดยพลังแรงใจจากแฟนคลับแฟนเพลงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พลังแรงใจจาก เอฟ ซี นะครับผมที่กำลังรับชม ทางบ้านหรือกำลังติดตามความเคลื่อนไหวของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมมาฮอดไปใส่แล้วเนาะฮอดใส่แล้วเฮ็ดฮอดใส่แล้วบักลาแม่ก็อยากให้หมดตัวมีหมองอยู่หมองเศร้าเพื่อกระทะเข้ามาเร็วๆนี้มีมีแน่นอนครับผมที่อยู่ที่พักอาศัยของเรา นี่คือ บรรยากาศโดยรอบข้าง อันนี้ก็เริ่มที่ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องหลังข้างกันแล้วแล้วเหลือภายในเหลือเหลือการเขาอย่างปั้นปั้นปั้นเอ่อ ปั้นปูน ปั้นบัวครับพี่น้องปั้น ต่างๆห้องประชุมห้องสนทนาพาคุยอยู่หม่องนี้หมดครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหม่องลานกว้างนี่ก็สิเป็นลานกิจกรรมหม่องห้องพักของอาศัยก็โดยแรงศรัทธาของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแรงใจแรงเชียร์นะครับผมซึ่งให้ลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเฮาได้มีหม่องอยู่หม่องเซาหม่องทำมาหากินนะครับพี่น้องหม่องสร้างผลงานหม่องสร้างศิลปะ วัฒนธรรมนะครับความเป็นอีสานความเป็นโตเกียวมิวสิกความเป็นภาค ภาคพื้นความสนุก จากพวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องนำเสนอ สู่พี่สู่น้องก็ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องสุขุสุขคนหลายๆครับพี่น้องที่ซื้อบัตรจองตั๋วบ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพทัท่าที่จ้างวงดนตรีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกหรือวงใหญ่ที่กำลังสิเปิดวันที่ แปด ตุลาคมนี้ หรือแม้กระทั่งนะครับผมคอนเสิร์ต สอง ชั่วโมงหรืองานรีวิวต่างๆขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ เมตตาพวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องก็มีมือนี่ย้อนพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง มีหม่องอยู่หม่องเศร้าหม่องลบหม่องอยู่หม่องกินหม่อง เขาเลยเป็นบ้านชายคาที่เอาไว้ให้ลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้อยู่กันทำมาหากินสร้างผลงานสร้างอาชีพ ต่อต่อรุ่นรุ่นสู่รุ่นไปนะครับผมเดี๋ยวก็อัปเดตเรื่อยๆมือนี้พามาเบิ่งบรรยากาศซ้ำนี่ก่อนนะมาเออนี่เด้อซื้อบัตรกลุ่มปิดมาแต่ละใบนี่บ่เสียแรงเด้อเดี๋ยวนะอ่าอย่างหน่อยเด็กๆโตเกียวมิวสิกกับพากันได้อยู่ได้เศร้านะครับผมได้พักได้อาศัยกันพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรก็อ่าจองตั๋วกลุ่มปิดเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกๆในการสร้างงานนะครับพี่น้อง เอาไปมองตอนรับแฟนคลับแฟนเพลงแฟนแฟนคลับแฟนเพลงผ่านไปผ่านมากกับมาแวะกินกาแฟอยู่นี่เด้อนะครับผมมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหาลูกๆค่ายเพลงศิลปินทีมงานโตเกียวมิวสิกครับพี่น้อง โอเคนะครับผมมาอัปเดตสำเนียงพี่น้องฮอนแดดเดี๋ยวพี่เอกสีดำก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จุ๊บจุ๊บ
เก่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบอสบิ๊กจะแม่นสะอ่อนแล้วค่ะไกลแล้วไกลแล้วลูกๆโตเกียวมิวสิคใกล้จะมีสำนักงานเป็นของตัวเองแล้วว่าซั่นบอสบิ๊กเพิ่นว่าปกติในเวลาปีกว่ามานี้บอสบิ๊กเพิ่นก็พาลูกๆโตเกียวมิวสิคไปเช่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะเช่าอันตึกอยู่เป็นคอนโดเป็นออฟฟิศแต่ใกล้แล้วใกล้สิสำเร็จแล้วจะแม่นเก่งคักโอ้ยเด็กอะไรอายุยี่สิบห้าปีสร้างออฟฟิศสร้างบ้านสร้างบ้านก็เป็นโอ้ยว่าแม่นวังพู้นเด้พี่น้องเก่งแรงสร้างด้วยขาด้วยแข้งด้วยมือของเจ้าของอีหลีพี่น้องสะอ่อนแรงพี่น้องว่าบ่โอ้ยป่านนี้ผู้ใดสิบ่สะอ่อนเนาะแม่นผู้ใดมาว่าบ่มักเลาบ่มักเลานั่นสิไปมักแนวใดคันบ่มักคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ถามแหน่เถาะเว้ย